เรียบร้อยครับ
เอาอีก
โอ้แต่เสียงเสียงเปลี่ยนเลย
เอาไปไป
เปิดปั๊มใหม่ครับเสียงเปลี่ยนเลย เสียงเปลี่ยนนะเปลี่ยนเลยเนาะพี่เนาะ
โอ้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  ไปโอ้มันออกไปนู่นอยู่
ไปเลยไปหน้าแรงๆเลย โอ้
มามา
พุ่ง
ไปไป
พุ่งพุ่งไปเลยพี่พุ่งเลยอ่ะ
เดินหน้านิดนึงก่อน
พุ่งแรงๆเลย โอ้แรง อยู่แล้วแหละ
ถอยเลยถอยเลยเอาพ่อถอยเลย
โยกโยกอ่ะพี่โยกอ่ะ เรียบร้อยเลยครับ
เดินซ้ายนิดนึง เดินหน้าไป
ทีนี้หลวงพ่อก็ว้าวุ่นเลย อยู่แล้วแหละ แน่นอนตรงนี้เลยคืนนี้ อู้ อู้ไปแล้วครับโอ้โห เลย ถอยเลยถอยแรงๆเลย ถอยยาวๆเลย ถอยเอาเลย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 ไป กระจก กระจกกระจก โอ้
ตรงไปขึ้นขึ้นตรงไปก่อน
ตรงเลย เอา ไปอีกไปอีก มาเลยมาเลยขึ้นมาเลย มันจะไหวไหมล่ะพี่
มาเบาๆมามาได้เลย
ว้าวไปแล้ว ยกน้ำเลย
พอดีแล้ว จอดได้ตำแหน่งแล้ว
โอ้รถผมก็ได้ไม่เป็นไร
นี่แหละตรงนี้แหละบอกว่าอย่าไปลึกว่ะตรงนั้นมันเปียก โอ้ตรงนั้นลึกกว่าเดิมอีก เล่นไม่เอามัน
เอาเลยเอาเลยเลยเลย โอ้ โอ้เลย
ยกน้ำวางน้ำทำไมนั่นน่ะ
ช็อตเด็ดครับโอ้ย แรง ยกสุดแล้วลองไปดูอ่ะ ยกสุดแล้วลองไปดู ลองโยกดูลองโยกดูพี่ <laughs> อุ้ย มันจมหน้าแล้วดิ <laughs> แล้วรถผมมันจะออกได้ไหม
โอเคด้วยตำแหน่งนอนอ่ะ
นอนตรงนั้นแล้วฝนไม่ตกแล้วมั้ง
ได้
ถือว่าแรงครับ
ปล่อยลงนู่น
ผ่านผ่านครับ
เดินหน้าลง
ช่างโจ้ดีเซล <laughs> คลัตซิ่งดีเซล ว้าว เสียงมันเร้าจริงๆ <laughs> ได้ นี่ครับช่างโจ้ดีเซลครับ modify นะ แต่งปั๊มเฮ้ย